นี่คือ
สตวงสะเดาะเคราะห์
แล้วเอาเสื้อไว้ตั้งลุ่ม
เออ
เสื้อผ้าอยู่ตรงที่
เสื้อผ้าอยู่ข้างล่าง
โอเค
แต่ก็เราก็ไปเผาสีสายกันมัดมัดไว้แล้ว
อ๋อมาไว้แล้วเหรอเดี๋ยวจะไปห้อยนะ
ในสีสาย
อันนี้อะไรจ๊ะ
เธอบอกว่าเอาดอกไม้มาให้
นั่นในสีสาย
อ๋อนี่ไงฉัน
ไม่ใช่เหรอ
อันไหนคือสีสาย
มาด้วย นี่ไงจ๊ะสีสายจ้ะ
อันนี้สีสาย
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวไปห้อยดูก่อน เดี๋ยวจะไปห้อย
เดี๋ยวค่อยไปห้อยนะคะ เอานี้ไปไว้ก่อนเอานี้ไปไว้ข้างบนวิหารก่อนนะคะ
ยังไม่ไว้ก่อนไปบูชาก่อนหนูค่อยไว้
อ๋อจ้ะไม่จ้ะเดี๋ยวมันจะไม่มีที่จ้ะ
พวกเนี้ย
โอ้ บอกมาได้ว่ามีอย่างอ่ะเยอะแยะข้าวต้มขนม
มี ดอก
ผลไม้ กล้วย
ใบที่สำคัญคือใบ
ดอกไม้
ลดข้อใบบะโจก
อันไหน
ใช่
ใบ
คือใบลดข้อคะ
คือข้างล่างเนี่ยใบบะข้อไอ้นี่เนี่ยคือใบบะข้อใบ
เออ
อ๋
ลดข้อ
ใบรสโชค
ใบบะโจกเนี่ย
อ
ใบบะโจกใบ
แล้ว
ใบโชค
ดอกโจก
ขนุน
อย่ามาลดโชคเขาลด
ดอกโจก
เออ ดอก
เคราะห์
ดอกโจก
โจกไปหนึ่งไซยัง
มีโจกใส่แล้วคนมีใส่ไปหมดแล้ว
ใบลดเคราะห์แล้วใบโชค
ดอกโจกดอกอย่างนี้ดอกสารพีดอกอย่างหลายอย่างกัน
นี่เราเป็นหนึ่งดอกโจก
เออนั่นนะอู้มีดอกโชคด้วยใบก็โชคด้วย
มีใบโชคดอกโชค
ใบลดเคราะห์
ไป
ไว้บนวิหาร
ก่อนโอ้ มาเจ้าละกะเจ้า มาเจ้าละกะ
ต้องอ้อมไว้เหรอ
ใช่
ยังไม่สลีมหาโพธิลุกตนภาสดอันเป็นที่บังเกิดตรัสปัญญาสัพพญูเจ้า
ก็เรียกว่าพอแล้วอันนี้เพิ่นทาสีเนี่ย
อันมีสาขางามบ่เศร้าทนที่ไป
โคตรนี่กะ
อันนี้
นี่เขาก็ต้องพ่น
บัดที่
อันนี้
ขาว
นา
ก็คือเขาจะ
เลยนะเออ
มีสา
เอา
เล็กเล็กกาวาไนอะนะ
สารีวิ่งเป็นที่พระพุทธเจ้า
ขาว
ไปชุบน้ำมันมะกอกก่อนเนาะ
พระญาณ
น้ำมันมะกอกไหมเนาะ
ผู้ข้าทั้งหลายก็จะถวาย
น้ำมันมะกอก
นี่เราเจอ
สมัยังกรรมฐานวิปัสสนาญาณอันวิเศษอันเป็นเหตุ
ล่าเหลืองๆนี่ของใครนะ
เอ้า
เมื่อสัตตาผู้ข้าทั้งหลายได้ไปจุดจอด
<laughs> ใครจะไปรู้
อ๋อ
ยังเวียงแก้วนอนเนและ
เอาปาด
ก็
ปัดนั้น
ลง
มาห้อยไว้
อีกสักนี้จึงได้ปี
เนี่ยลงเนี่ย
เอาห้อยตรงนี้แล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะมาเผาไหมเนาะ
ต่อความแก่เจ้าบุญมีศรัทธาพุทธา จุงอนุญาตแล้วมันมีตามบาทบริวารจะยังอาจยันโตปฏิคันหาตุ
เลยไปยืมเลยค่ะ
บ้านพี่เองเขาบอกไปอันว่าได้นมมาหาเดียวอ่ะ
พนโต พิปัต
มันพ่อแม่มันก็ตายหมดแล้วนะ
มันใจ นันตา
เออมันมีใครเลยนะ
แล้วก็มันว่าคำหน่อยก็ติดโควิด
ลุงกันปา
พอกะ
มานังสา
ไอ้ล่าคำล่าก็
มัสสัง
กำลังต้องการรสชาติหมู
แล้วก็ไปถ่ายตี้นั่งนะ
นี่ก็ถึงเวลาเผา เขาก็จะมาเผากัน
สมบัติปฏิวัติทุกขโรคภยาเวราโสตุ
เหมือนเป็นการแบบว่า
สัพตุปัสสวา
ส่งเคราะห์ส่งนาม
ใส่นุกขนาดเลยอะ
ใส่นี่นะ นี่คนไทยถูกเลย
ด้วยเตชะกุศลกุศลบุญลอยสีดังนี้มีมากแม้นว่าบุญรัสตา
ต่อด้วย
ได้กระทำได้แล้วจะอุทิศส่วนบุญอย่างนี้ไปรอดไปถึงด้วยหมู่พญาเคราะห์ตังแปดนั้นปลิวแวบ
เฮ้ย มันต้องเฮ็ดกะเตง มันย้อยใส่แขนนะ
สองราศีมีต้นว่าอาทิตย์มี
โอ้ย พี่เน่ง บ่ติด
เรืองดาวฟ้า จันทร์สองรานาขาวเขียวแห่ง
เตงมัน
ตัว
น้อยๆ
นำลามหาพุทธเจ้าเกี่ยว
อันนี้เหรอ
เป็นเจ้ามาจากทุกเขาล้ำเลิศ เสาเลิศเสาลาเลิศ ถูกต้องลักษณะชะตาชั้นต้นชั้นกลางชั้นปลาย ตัวได้เป็นพระเคราะห์ตังมวล จึงจะหื้อย้ายไปสู่เบื้องหน้า ตั้งตั๋วเป๋นโสมะ ลาภะจึงน้อมนำมายังลาภะสักการแม่นจักอุทิศะ ปะปะตาเทวดา อากาสะจาเทวดาสอง
เสร็จแล้วเขาก็จะมาเอาของคืน เอาคืน
ถ้าไปเอาใหม่มีกันน้ำมัน
สตวงสะเดาะเคราะห์
อันนี้ก็เอามาทิ้ง ยกเว้นเสื้อผ้า ก็จะทิ้งไป แล้วก็เสื้อผ้ากลับบ้าน นี่มีแบบว่าญาติพี่น้องฝากมา
อุ้ย